ฮัลโหลชาว RST ทุกคนนะครับ คือผมเห็นดราม่านี้มานานแล้วคือไอ้ช่องนี้เนี่ย ไป วิจารณญาณคือแบนกันนะครับผม คือ ไอเนี้ยผมเห็นมาสักพักหนึ่งแล้ว ทางช่อง gun2552เนี่ย เขาก็ได้ลงคลิปมา4 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผม คือ ไอ้กันเนี่ยไม่ใช่เด็กครับขอโทษครับ ไอ้เนี่ยนะครับเนี่ย ช่องอะไรไม่รู้ ไปดราม่าครับของ ช่องกันนะครับผมและ ช่องใครไม่รู้นะครับ คือ ผมได้ไปด่ามันในคอมเมนต์แล้ว ผมไปด่ามันแล้ว คือไม่ใช่คลิปนี้ครับเป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปตรงนี้ ถ้าใคร เลือกใครเห็นไอ้คอมเมนต์ตัวนี้ทางช่องกันเนี่ย ทาง gun2552นะครับผมบอกว่าให้เมินไปนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับผม ถ้าใครหมั่นไส้มันก็หมั่นไส้นะครับผมไปด่ามันในคอมเมนต์เลยนะครับอันนี้ แล้วแต่คนว่าจะหมั่นไส้หรือจะด่ามันครับผมไม่สามารถบอกได้นะครับผมว่า จะทำตามผมหรือไม่คือ แนะนำว่าอย่าไปด่าดีกว่าครับทำตามที่พี่กันเขาบอกนะครับผม คือไอ้เนี่ย ใครที่อยู่กับผมมันอะออกจากไม่ต้องมาสนใจคลิปนี้นะครับผมเพราะว่า ใครที่ไม่ใช่อันนี้ผม มาคุยกับผมหน่อยนะครับว่า จะทำไงกับมันผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงกับมันนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ดราม่าเรื่องช่องกัน กับช่องดัง กัน ช่องดังงู เป็นช่องช่องหนึ่งที่พยายาม ด่า โอ้ยโฆษณา คลิปนี้นะอย่าลืม report ด้วย
เจ็บ
ไม่ชอบคลิป
ตามคลิปท้าก็พูดไปเลยครับ dislike มันด้วยเลย กดแบนช่องด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไป dislike ช่องนี้ด้วย dislike ไปเลยนะครับ dis ไปให้ช่องมันตกไปเลย dislike ไปเลย ผมหมั่นไส้มันตั้งแต่รู้เรื่องเลย อันนี้ถ้าถามว่าหมั่นไส้ไหมหมั่นไส้นะครับ ผมจะไป report ช่องมันนะครับผม นี่ผมหมั่นไส้แบบหนักมาก สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมไป report ด้วยล่ะ dislike คลิปด้วย